สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงสายๆนะคะ เราก็ได้มาปลูกแก้วมังกรแล้วนะคะ ให้แล้วเสร็จไปแล้วนะคะ สาม อ่า สี่ ห้า ห้าวงท่อซีเมนต์นะคะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกรเนื้อสีแดงนะคะ วันนี้เราก็ได้มาปลูกเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เหลือล้อยางตรงนี้นะคะ วงล้อยางรถไถใหญ่นะคะ ที่เมื่อก่อนเราเคย ว่าจะทำเป็นอ่างบัวนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าน้ำมันจะซึมนะคะ เราก็เลย เอาอะไรมาปลูก เอาแต่เมื่อก่อนนะคะ จะเป็นดอกไม้นะคะ ตอนนี้เราว่าจะย้ายออกแล้วนะคะ จะทำพื้นที่หน้าสวนตรงนี้ให้มันดูกว้างขึ้นนะคะ ค่ะ บรรยากาศหน้าสวนก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไว้ผูกเปนอนนะคะ ค่ะ บรรยากาศหน้าสวนก็ประมาณนี้นะคะ อนาคตนะคะ คิดว่าต่อไปว่าจะให้ช่างเขาเติม เป็นชั้นลอยยาวมานี่เลยนะคะ ยาวมาถึง ตรงแก้วมังกรที่เราปลูกนะคะ ค่ะ งานวันนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำไปนะคะ วันละนิดนะคะ เราไม่ต้องหักโหมนะคะ ค่ะ แล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ